สวัสดีครับ วันนี้ก็นี่ก็คือเกียร์ Volvo V60 นะครับ ที่ลูกค้านำเข้ามาให้เรา ได้ตรวจสอบนะครับ อาการเกียร์ก็คือ อาการเกียร์จะมีการเวลาช่วงเปลี่ยนเกียร์จะกระตุกนะครับ กระตุกกระชาก แล้วก็ ช่วง เกียร์รอบสูงลงมารอบต่ำนะครับ ก็จะมีการกระตุกกระชากเหมือนกัน นะครับ ลูกค้าได้นำเขาไป ให้ที่ศูนย์ตรวจสอบตรวจเช็ค มาแล้วนะครับ ศูนย์ก็จะทำการเปลี่ยนเกียร์ให้ ในราคาที่ต้นทุนสูง เพราะว่าเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ double clutch นะครับ 6 เกียร์ นะครับ ในราคา หลายแสนบาท ลูกค้าก็เลย ได้นำรถออกมาให้เรา มาตรวจสอบ ตรวจซ่อม นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำการถอดดูนะครับว่าข้างใน มีการเสียหายอะไร หรือว่า อุปกรณ์ตัวไหนที่มัน ชำรุดนะครับ ที่ทำให้เกิด การที่ทำให้เกียร์กระตุกได้นะครับ สวัสดีครับ จากที่เรารื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นข้างในมันนะครับ อันนี้คือเกียร์ MPS 6 อยู่ใน Volvo เกียร์รุ่นนี้จะเป็น เกียร์ กึ่งอัตโนมัตินะครับกึ่งธรรมดา นะครับ จะปรากฏเห็นชุดเฟืองนะขับเคลื่อนในก้ามปูนะครับ วันนี้ใช้เฟืองซิงโคเมตนะครับ ซิงโคเมตรุ่นใหม่จะเป็น ท่าอัด นะครับ เรามาดูนี่คือชุดคลัตช์นะครับ ชุด double clutch นะมีระยะห่างเยอะนะครับ นะครับ อันนี้เราจะทำให้ เกิดการกระตุกของการจับเกียร์เหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเราจะได้สั่งอะไรมา แล้วก็ประกอบนะครับ เกียร์ตรงนี้ จะมี speed อยู่6 speed ครับ จะเห็นได้ว่า น้ำมันเกียร์ก็ดำนะครับ กรองเกียร์สกปรกมากครับ ดูนะครับ เศษขี้เหล็กเศษเหล็กเศษคลัตช์เป็นฝอยละอองมาติดเต็มเลยนะครับ เพราะว่ากรองตัวนี้จะอยู่ที่ในเกียร์นะครับ จะเปลี่ยนไม่ได้ สำหรับเกียร์รุ่นนี้เพราะว่าจะมีกรอง2แบบบางตัว นี่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กตัวนี้เปลี่ยนได้นะครับ แต่ตัวใหญ่นี้ต้องผ่าเกียร์แบบนี้ถึงจะเปลี่ยนได้ ก็เลยทำให้ เกิดการอุดตัน นะครับเศษเหล็กเยอะ ภายในเกียร์ สำคัญคือน้ำมันนะครับ น้ำมาก ก็เดี๋ยวเราจะได้ ทำความสะอาดนะครับ เปลี่ยนกรอง แล้วชุดคลัตช์แล้วก็ชุดลูกสูบนะครับวันนี้จะเป็นชุดลูกสูบ เอาเลย นะครับ เราสั่งอะไรมาประกอบกันนะครับ